Google's new Veo3 model?
Yeah, it's already available on Fal.
ประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้โอ้โฮผมแอบ spoil นิดหนึ่งอันนี้เป็นที่ผมสร้างจากตัว n8n นะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคนในการสร้างตัว Viral Short Clip ด้วย AI นะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะ mass นะครับกับตัวคลิปที่เป็น AI ของทุกคนนะครับจากจินตนาการไอเดียทุกคนนะครับในการสร้างตัววิดีโอนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม BoomBigNose นะครับตอนนี้ทุกคน Veo3 นะครับของทางค่าย Google AI ที่สร้างวิดีโอกำลังมาแรงมากครับทุกคนและประเทศไทยนะครับยังไม่ถูกเปิดให้ใช้งานอาจจะต้องรออีกสักพักนะครับแต่วันนี้ทุกคนผมมีข่าวดีที่เราสามารถใช้ตัว Veo3 นะครับในตัว n8n ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยนะครับอันดับแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมา set up ตัว flow ตัวนี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับจะเป็นตัว flow ทั้งหมดที่ทุกคนได้เรียนรู้นะครับผมโอเคครับอย่างแรกทุกคนเราจะไปที่ Fal.ai นะครับทุกคนทุกคนไม่ต้องตกใจเครดิตของผมนะเพราะว่าบางทีเนี่ยผม run ตัวสุดท้ายไว้นะครับแล้วก็ตัว Fal นะครับเขาก็ใจดีนะครับให้ผม run จนจบเลยนะครับจึงติดลบไว้แบบนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะเติมใหม่เข้าไปใช้เรื่อยๆนะครับตัว Fal.ai ครับทุกคนเป็นตัวแพลตฟอร์มที่รวบรวมโมเดล AI ต่างๆในการสร้างตัว Content Creator นั่นเองครับทุกคนจะมีทั้งตัว Text to Image Image to Video หรือ Text to Video นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเขาได้นำตัว Veo3 ทุกคนที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับนำเข้ามาใช้ได้นะครับแล้วก็ Kling 2.1 Master นะครับที่ผมจะสาธิตให้ทุกคนดูในคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปกดสมัครสมาชิกก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เราอาจจะเติมเครดิตไปประมาณ10 ดอลลาร์ก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าตัว Veo3 นะครับต้องใช้เครดิตในการสร้างนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเรามาดูรายละเอียดในตัว Veo3 นะครับผมจะลองเทียบให้ดูนะครับทุกคนกับตัว Google Plan นะครับเราต้องใช้ถึงจำนวน 124 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับในการ Subscribe ตัว Google AI Ultra นะครับในการใช้ตัว Veo3 ซึ่งในประเทศเรานะครับก็ยังใช้ไม่ได้อีกด้วยครับทุกคนและเมื่อเราใช้ครบ 3 เดือนนะครับเราต้องจ่ายถึง 7,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งแพงมากๆเลยนะครับตัวเลขนี้ผมก็เลยนำเสนอตัว Veo3 ที่สามารถใช้งานได้ผ่าน Fal.ai ครับทุกคนจริงๆเราแค่เติมเครดิตทุกคนแล้วก็มาใช้หน้าเว็บเขาได้แล้วครับทุกคนให้เขา generate ได้หมดเลยนะครับทั้งตัวเป็น short clip นะครับใน Mobile View หรือว่าในคอมพิวเตอร์ก็ตามนะครับทุกคนซึ่งเคล็ดลับนะครับทุกคนเราแค่ให้วิธีการนะครับคือ Veo3 นะครับมันจะเป็นวิดีโอที่มาพร้อมกับเสียงครับทุกคนถ้าเราอยากให้คลิปมีเสียงนะครับเคล็ดลับง่ายๆเลยเราต้องพิมพ์บอก prompt นะครับทุกอย่างต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราสามารถใช้ AI ช่วยแปลได้นะครับทุกคนในการสร้าง prompt นะครับแล้วก็ถ้าจะให้เขาพูดภาษาอังกฤษนะครับเราก็ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษว่าให้เขาพูดภาษาไทยแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างแบบพูดไทยแบบนี้นะครับทุกคนจริงๆเราไม่ต้องพูดไทยพูดแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนเพียงแค่บอกว่าเป็นภาษาอังกฤษว่าให้เขาพูดแล้วก็ทำ quotation mark ไว้2แบบนี้นะครับ2อันแล้วก็พูดไทยตรงกลางได้เลยแค่นี้มันก็จะเจนวิดีโอให้เราแล้วครับทุกคนแล้วใช้งานดีมากเดี๋ยวเรามาลองดูวิดีโอตัวอย่างกันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ zoom out นิดนึง
Google's new Veo3 model?
Yeah, it's already available on Fal.
Yeah.
It's crazy.
ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะใช้ n8n นะครับในการทำให้ตัว flow ทั้งหมดนะครับ ทั้งการคิดคอนเทนต์นะครับ แล้วก็การสร้างตัววิดีโอนะครับ ทั้งหมดเป็นรูปแบบอัตโนมัติเลย โอเคครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งตัว n8n นะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปสอนอยู่ใน Channel เลยนะครับ สามารถดูได้ตัวใต้ลิงก์ description below เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรากดบวกก่อนเนาะ แล้วเราสร้างเป็นตัวฟอร์มขึ้นมานะครับ ตัวฟอร์มแบบ simple ง่ายมากๆทุกคน เราแค่เขียนว่าโมเดลสำหรับสร้างไวรัลเท่านั้นเองทุกคนง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ drop down list ก็คือตัว choice ตัวเลือกนั่นเอง เราก็มีให้แค่เลือกแค่ตัว Veo3 ว่าเราจะใช้ Veo3 หรือจะใช้ Kling 2.1 นะครับทุกคน ซึ่งตัว Kling 2.1 นะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นตัว Veo3 เนี่ยจะตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ราคาก็แอบแรงนิดนึงครับทุกคน ทุกคนจะสังเกตว่าราคานะครับต่อคลิปหนึ่งมีคอสถึงประมาณ 5 ดอลลาร์เลยนะครับทุกคน เพราะว่าตัวค่าพื้นฐานของตัว Veo นะครับ มันจะอยู่ที่ 8 วินั่นเองนะครับผม ค่อนข้างแพงเลยนะครับผม โอเค ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราลองเป็น experiment อันนี้ โอ้โห ผมแอบ spoil นิดนึง อันนี้เป็นที่ผมสร้างจากตัว n8n นะครับ ผมให้ตัว character นะครับ เป็นคนที่คล้ายๆทอนะครับทุกคน แล้วก็มาดูมาทำอาหารมากินอาหารรีวิวในสตรีทฟู้ดของประเทศไทยนั่นเอง โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันต่อนะครับ หลังจากตัว Form Submission เนาะทุกคนเราก็จะมากดสร้าง AI ตรงนี้ทุกคนกดเป็นที่ AI Agent นะครับผม หลังจากนั้นทุกคนเราจะใช้เป็นตัว prompt แบบนี้เลยทุกคนนี่เลยนะครับ ทุกคนสามารถทำตามผมก็ได้หรือทุกคนไปที่ AI แล้วก็ Gen ได้เลยครับทุกคน โอเค แล้วก็ตรง System Message นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยๆ ทุกคนกด pause แล้วก็ค่อยๆดูตามได้เลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็อันนี้เป็น prompt ตัวแรกนะครับ ทุกคนในการสร้างคอนเทนต์ผมได้เขียนตัวอธิบายไว้ทั้งหมดแล้วนะครับทุกคน ทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอนิดนึง ขอโฆษณา ผมขอนิดนึงนะครับ ผมขอบอกว่าตอนนี้นะครับทุกคนเรามี Community BoomBigNose Plus นะครับทุกคนที่เราจะได้เรียนรู้ตัว Classroom แบบจัดเต็มนะครับ ผมได้เรียนรู้ตัว n8n แบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็กำลังจะมีคอนเทนต์ที่เป็นตัวเว็บไซต์นะครับ ทุกคนก็สามารถเข้ามาเรียนทั้งหมดครบจบได้ในที่เดียวเลยนะครับผมในตัวคลิปแต่ละคลิปนะครับก็จะมี source code แล้วก็คำอธิบายต่างๆ ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ทุกคนสามารถบอกเลยว่าเราเปิด Skool เราดูไปควบคู่กับตัว YouTube สามารถเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือถ้าทุกคนสงสัยอะไรก็สามารถทักแชทมาถามตัว BoomBigNose Admin ได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะคอยตอบอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ในตัว ตัว Community นะครับ เรายังสามารถโพสต์นะครับ แล้วก็มีข่าวสารต่างๆ ที่จะมาบอกทุกคนได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่มีตัว Skool BoomBigNose Plus แล้วนะครับ ก็กดไข่ปลา 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Import ไฟล์นี้ได้เลยครับทุกคน แล้วก็ทุกคนก็มาปรับแต่งตามที่ทุกคนชอบได้เลยนะครับผม ตัวปรับแต่งนะครับ หลักๆจะอยู่แค่ 2 ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัว AI Agent ตรงนี้นะครับ ถ้าทุกคนอยากได้คอนเทนต์แนวไหน ให้เขาพูดภาษาอะไรนะครับ อย่างอันนี้ผมให้เขาพูดภาษาไทยเป็นแบบนี้นะครับผมก็สามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนตัว AI ตัวนี้ทุกคนผมใช้เป็นตัว GPT 4.1 นะครับ แล้วแต่เราเลยทุกคน ผมใช้เป็นค่าย Open Router นะครับทุกคนที่เราจะสามารถนะครับผมสามารถสมัครแค่ครั้งเดียวนะครับ เราจะสามารถใช้โมเดลทั้งหมดได้เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็น OpenAI Gemini Claude นะครับผมเพียงแค่เติมเครดิตไป หรือที่สำคัญเรามีโมเดลฟรีที่เราใช้ฟรีได้อีกด้วยนะครับผมจริงๆตัวนี้นะครับใช้ดีเลยผมแนะนำสุดๆ เพราะว่าทุกคนดูจากยอดการใช้งานเหมือนกัน ซึ่งมันใช้ดีมากๆนะครับผมแนะนำเลย โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนก็แค่มาพิมพ์ฟรีตรงนี้ทุกคน แล้วมันก็จะขึ้นมา ทุกคนหาตัว DeepSeek ให้เจอนะครับ ตัวที่เป็นตัวฟรีตรงนี้นะครับ แล้วก็กด save ใช้งานได้เลย ตรงนี้ใช้ฟรีทุกคนไม่ต้องเติมเครดิตเลยนะครับ โอเค เราจะมาที่จุดถัดไป structure output นะครับ เราจะให้ output เป็นตัว caption idea แล้วก็บรรยากาศรอบด้านนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการทุกคนเราอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้มันเกิดหน้าต่างตรงนั้นมานะครับ โอเคครับ ตัว AI ถัดไปครับทุกคนก็คือตัว AI ที่จะมาสร้าง prompt ให้เราถูกต้องนั่นเอง ก็จะแค่ prompt เท่านี้นะครับทุกคน ส่วนตัว System Prompt นะครับ หรือตัวบทบาทของตัว AI ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ทุกคนลองดูนะครับ แล้วก็ทุกคนก็กด pause แล้วก็พิมพ์ตามไปได้เลยนะครับผม โอเคครับ ในจุดถัดไปครับทุกคนก็คือในตัวฟอร์มนะครับ ผมจะให้ดูว่าเราจะมีให้เลือกระหว่างตัว Veo3 หรือว่า Kling 2.1 นะครับ หลังจากนั้นทุกคนเราจะ back มาที่ตรงนี้ตรง node switch ตรงนี้นะครับ คือมันจะเป็นเคส 2 เคสนะครับว่าถ้ามันเป็นเคส Kling 2.1 นะครับ มันจะวิ่งไปตัว node ตรงนี้ทุกคนในการสร้างนะครับ หรือถ้ามันเป็นเคสของตัว Veo3 นะครับ มันก็จะวิ่งมาตัว node ข้างล่างนั่นเองนะครับผม ซึ่งคอนเซปต์ง่ายๆเลยครับทุกคน อันดับแรกคือเราส่งค่าไปให้ อันนี้เป็น URL ที่ใช้ในการยิงไปที่ตัว Fal.ai นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเว็บตรงนี้นะครับ ในการรับค่านะครับ แล้วก็มีคีย์ต่างๆ อันนี้ทุกคนเอาคีย์ของตัวเองมาได้เลยนะครับผม วิธีการรับคีย์มานะครับ วิธีการรับคีย์คือตรงนี้ครับทุกคน เราก็ไปที่ตัว Account ของเรานะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีตัว API มาให้เราดู หรือมันจะอยู่ตรงนี้API key ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ส่วน prompt ตรงนี้เป็น prompt ที่ใช้ในการสร้างวิดีโอนั่นเองครับทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนสงสัยนะครับ ก็สงสัยว่าเราอยากใช้โมเดลอื่นนอกจากตัวนี้ใน Fal นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนวิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไว้ก่อนนะอย่างเช่นตัวนี้ละกัน ByteDance นะครับ ของทางค่าย ByteDance โอเค เราก็กดเข้าไปนะครับทุกคน หลังจากนั้นทุกคนกดที่ API นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างทุกคน ทุกคน Copy แบบผมนะ หลังจากคำว่า curl แบบนี้นะครับ ก็คือ Copy มาเลย เอาแค่ถึงตรงนี้พอนะครับ ซึ่ง n8n บอกเลยว่ามีฟีเจอร์ที่ทุกคนสามารถนำ API ต่างๆ มาใช้งานได้ง่ายมากๆ เพียงแค่กด HTTPS request แล้วก็กด import ตรงนี้ทุกคน แล้วก็กด paste ไปเลย ทุกอย่างเสร็จสิ้นทำให้ทั้งหมดนะครับผม แล้วเราก็เอาค่า API key มาใส่นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน prompt ตรงนี้ให้รับค่าจาก AI agent เพียงเท่านั้นเองนะครับทุกคน แล้วเราก็จะได้ใช้ตัว ByteDance นะครับวิดีโอต่างๆนะครับ โมเดลต่างๆ ในตัว Fal ได้ทั้งหมดเลยทุกคน แล้วทุกคนต้องดูก่อนนะครับว่าปกติแล้วนะครับ มันจะมีการส่ง request ไปแบบนี้นะครับ submit request เสร็จแล้วเราก็ดูสถานะนะครับ ก็เขาเรียกว่า fetch request status นะครับทุกคนก็คือเราก็แค่ก๊อปตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบหนึ่ง กด import curl อันนี้เป็นดูสถานะทุกคน แล้วก็ตรง ID ตรงนี้นะครับ เวลาเรากด generate ตัววิดีโอมา มันจะมี ID ก็ให้เราดึงมาจาก node ก่อนหน้าได้เลยนะครับทุกคน โอเค get result ครับทุกคน มันจะให้ตัว URL ที่เราสามารถเข้าถึงได้นะครับ ก็วิธีการก็ import curl แล้วก็แค่นี้เองทุกคน เราจะได้วิดีโอที่เป็นแบบเป็นลิงก์มานะครับ ทุกคนที่เราสามารถดาวน์โหลดได้นั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่ตัวตรงนี้นิดหนึ่ง Veo3 นะครับ เพราะว่าผมเพิ่มตัว Customize ให้ทุกคนนะครับ เพราะว่าเราจะมีprompt ทุกคน แล้วก็ aspect ratio ตรงนี้ ถ้าทุกคนไม่อยากทำเป็น short clip แบบว่าในโทรศัพท์นะครับ ให้ทุกคนเปลี่ยนตรงนี้เป็น 16 แล้วก็ 9 นั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับก็standard มันจะอยู่ที่ 5 วิทุกคน ก็ 8 วิก็จะแพงหน่อยนะครับ หรือเอาเป็น 5 วิก็ได้นะครับ ที่เหลือก็ตามผมได้เลยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ง่ายมากๆนะครับทุกคน บอกเลยว่าเราสามารถสร้างตัวโรงงานสร้าง viral short clip หรือว่าตัวคลิป AI ของเราเก็บไว้ได้เลยครับทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยว เอ๊ะ ตรงนี้มาจากไหน อ๋อ เพราะว่าผมสาธิตหลาย node นั่นเองครับทุกคน มันอาจจะ มันแค่สร้างเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการได้รับวิดีโอมานั่นเองนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นเช็ค status ทุกคน วิธีการดูก็คือ status อยู่นี้ โอเค เช็คสถานะ การสร้างวิดีโอนั่นเองนะครับผม ในตัว Kling 2.1 ผมจะทำมาให้ดูนะครับ ทุกคนสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับกับ Veo3 ในการเช็คสถานะ แล้วก็ทำ if else loop condition แบบนี้นะครับ ก็คือผมบอกว่าถ้าสถานะ complete นะครับ ก็ให้มันเป็น true true ปุ๊บ เราก็จะได้รับวิดีโอเลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็น false มันก็จะวนมาทางนี้ รอนิดนึง รอสัก 10 วินะครับ แล้วก็ค่อยวนกลับมาตรงที่การเช็ควิดีโอใหม่ จนสำเร็จนะครับ เราก็จะได้รับวิดีโอนั่นเองนะครับ ในตัว Veo ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทุกคนทำแบบตัว node ข้างบนเลยนะครับคอนเซปต์คืออย่างนี้ทุกคนเราก็ไปที่ตัว Fal.ai นะครับ บอกได้เลยว่าทุกคนรู้วิธีนี้แล้วทุกคนใช้โมเดลไหนก็ได้นะครับใน Fal.ai นะครับ สนุกแน่นอนนะครับผมในการสร้างวิดีโอ short clip แบบนี้นะครับ แบบรูปแบบ automation ด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ใน Fal.ai เราก็กดที่ API นะครับทุกคนของตัว Veo แล้วเราก็มาดู Submit ตรงนี้ทุกคนก็คืออย่างที่ผมบอกตรงนี้นะทุกคนเราเอาแค่นี้พอนะครับในการโพสต์นะครับ ส่วนการ get เราก็ก๊อปทั้งหมดไปได้เลยทุกคนก๊อปไปเลยนะครับแบบนี้เลยซึ่งมันจะคล้ายๆกันเลยครับทุกคนมันจะเปลี่ยนแค่ชื่อตรงนี้นิดหน่อยเองครับทุกคนโอเคครับประมาณนี้นะครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็จะไปดูตรงที่ตรงนี้หลักการเดียวกันนะครับทุกคนแต่นี้หลักการของผมคือให้รอไปเลย 5 นาที ไม่ต้องเช็ค status อะไรทั้งสิ้น แล้วเราก็ได้รับตัววิดีโอเลยนะครับตรงนี้เป็นตัวอย่างครับทุกคนมันจะเป็น ID ที่ผมได้ใส่ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกคน คือเวลากด execute เนี่ยเดี๋ยวผมปิด node นี้ก่อน เพราะว่าเราจะ run แค่ตัวนี้นะทุกคน เราก็แค่เอาตัวที่เป็น trigger นะครับผม manual trigger มาใส่ตรงนี้ทุกคน แบบนี้นะครับผม แล้วผมก็จะกด execute อ๋อพอดีว่ามันติดตรงนั้นเนาะเราก็แค่ run แค่นี้พอ แค่นั้นเลยนะครับผม เราก็จะได้วิดีโอแบบนี้มานะครับ แล้วเราก็เอาลิงก์นี้นะครับไปดูได้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดลงเครื่องเราก็ได้นะครับทุกคน แบบนี้มันจะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดเลยเนาะ โอเค มันจะไม่เป็น preview นะครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดลงมาดูกันได้เลยแบบนี้นะครับผม นี่เลยทุกคน
นี่มันอร่อยมาก
<laughs> โอ้โฮ เป็นฝรั่งสำเนียงไทยนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน หลังจากนั้นทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้ ผมแถมให้ทุกคน คือเราจะใช้ตัว service ของ Blotato ทุกคนที่เราสามารถเพียงแค่เราทำ Single Sign On หรือว่าเราใช้ login ด้วย Gmail ของเรา หลังจากนั้นทุกคนแล้วเราก็กดเชื่อมต่อกับตัว TikTok Facebook Instagram เราก็สามารถนำ ID ที่เขาให้มาครับทุกคนเรา Copy มาใส่ตรงนี้เป็น ID นะครับผม หลังจากนั้นทุกคนเราก็เอาในตัว Blotato ค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวในเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับในการ set up ตัว TikTok ตัว Facebook แล้วก็ Instagram แบบง่ายๆนะครับ ตัวค่าต่างๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกคนอยากใช้นะครับ มาลองสมัครตัว Blotato แล้วก็ใส่ค่าตามนี้ไว้ได้เลย ผมทำไว้ให้หมดแล้ว มันจะ auto post ไปทั้งตัว Facebook แล้วก็ตัว TikTok Instagram นั่นเองนะครับ Page ID เราก็ก๊อปตัวจาก node ที่แล้วมาใส่นะครับ แล้วก็ Text ตรงนี้ก็คือ Content ตัว Description ต่างๆ เราก็พิมพ์ไปก็ได้ หรือว่าเอาตัว Caption จากตัว AI มาก็ได้นะครับ ที่เราดึงมาจาก node ก่อนหน้าที่เป็น AI Agent นะครับ Media URL ก็คือลิงก์ตะกี้นะครับ ทุกคนเราก็ลากมาใส่ Account ID เราก็ลากมาใส่นะครับผมประมาณนี้ทุกคน ทุกคนก็ลากมาใส่ค่าต่างๆ ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนในการสร้างตัว viral short clip ด้วย AI นะครับทุกคนนี่เลยแบบนี้นะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะ mass นะครับกับตัวคลิปที่เป็น AI ของทุกคนนะครับจากจินตนาการไอเดียทุกคนนะครับในการสร้างตัววิดีโอนะครับสมัยนี้นะครับสร้างวิดีโอ production สร้างวิดีโอสวยๆง่ายมากๆนะครับทุกคนเพียงแค่เราใช้ตัว tool ต่างๆ ให้เป็นนั่นเองนะครับทุกคน ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง BoomBigNose ด้วยนะครับ ในการนำเสนอคอนเทนต์แนวนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคน วันนี้นะครับ BoomBigNose ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคน enjoy แล้วก็โชคดีนะครับ ขอให้คลิปทุกคน mass นะครับทุกคน บ๊ายบาย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย